สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมรถกระบะทำกินกันนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหาไปใช้งานกันอยู่นะคะทุกท่านในวันนี้เป็นรถกระบะตอนเดียวค่ะ Toyota Vigo นะคะ รถปี สองพันสิบเอ็ด ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เล่มครบพร้อมโอนค่ะ เครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะคะ เบนซินค่ะทุกท่าน ของเหลวเปลี่ยนถ่ายมาเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับติดแก๊ส แอล พี จี ลงเล่มมาให้ ประหยัดทุกการเดินทางค่ะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆค่ะ เจ้าของต้องการขายเพราะว่าได้ซื้อรถใหม่นะคะ ภาษีไม่ขาดมีประกันภัยประเภท สาม บวกให้ด้วยแถมไปให้กับรถเลยนะคะ กันชนใหม่ยางใหม่ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ โทรหาเจ้าของรถโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย ไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด ทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ